โดน ตัวสวยเชียวแหละครึ่งโล ท้องเกือบขาด เรียบย้อย เฮ้ยหลุดไปแล้ว อะไรวะ หนังขาดเลย ไปแล้ว โอ้ย คุด เบลอ เข้าดู โลซี หน้าเหลืองขึ้นมาเลย เก่าแก่ เกล็ดแยะเลยตัวนี้ เกล็ดแยะเลย น่าจะมีโล4โล5เนี่ย คิดว่าไม่โดน โดนเหมือนกันตัวเล็ก ขึ้นส่วนหน้าตัวนี้ เกือบข้าม ติดหนังอยู่หน่อยเดียวเองเนี่ย โดเฉย ไอโดมาเฉย กันคอ การคอสิครับเด็ดขาดดี ผูกมาเลย ไปทางไหนอะ ไปตีทางไหน อ๋อ ดูป๊อก 4:30เองนะ ออกมาได้พักเดียว ดูพระอาทิตย์ดิ ขี้เมฆไม่มีเลยสะอาดเอี่ยม เดี๋ยวเที่ยงก็กลับอยู่ไม่ได้หรอก คอกลูกคอก ลูกยังเล็กเลย โอ้โห
ยิงปลานิลเหรอครับ
ปลาช่อน ไปโน่นละลูกคอก โอ้ยตัวฝั่งโน้นเมื่อกี้เบลเลอร์ เห็นช้าไป สอง ตัวนะสองตัวนะขวามือตัวซ้ายลูกตัว จิบละไอตัวขวาจิบละ ไม่จิบ เฮ้ย โน่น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  โน่นแม่จิบละตัวนี้ใหญ่ โอ้ใช้ได้ โลเป็นโล คอกช่อนชะโดผมจะไม่ยิงนะครับ ถ้ารู้ถ้าเห็นนะ เพราะว่าปลาช่อนเนี่ย บางทีก็เผลอกันบางทีไม่รู้ ยิงไปแล้วถึงจะไม่เห็นลูก สุดวิสัยก็แล้วแต่ <laughs> ยิงไปแล้วก็เอามากินแต่ชะโดเนี่ยจะดูรู้นะครับว่า ตัวไหน มันเลี้ยงลูกอยู่มันจะลายด่าง ใต้ท้องมันจะขาวจั๊วะ ถ้ามันออกเขียวออกด่างก็จะต้องดูว่ามันมีลูกหรือเปล่าส่วนใหญ่ถ้าไอ้พวกด่างก็จะมีลูกนะครับ ชะโดนี่จะดูง่ายหน่อยว่ามันเลี้ยงลูกอยู่ แต่ช่อนเนี่ยบางทีไม่รู้หรอกโผล่มายิงไปอ้าวเพิ่งจะไม่เห็นลูก แต่ถ้าเห็นก็คือจะไม่ยิงนะครับปลาช่อนช่อนชะโดจะไม่ยิงลูกไม่ยิงปลาลูก เพราะผมเองก็ไม่ได้อยู่กับลูกนะพัดผ้ากับลูก อยู่กันคนละจังหวัด นี่ก็แม่เบลอนี่เห็นไหมเนี่ย นี่แม่เบลอเลย โอ้ตอนนี้เป็นลูกคอก ลูกคอกเยอะครับคลองนี้ ดูแม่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  ไงเหลือตัวเดียวหรือมันยังไง ใหญ่ๆ เหมือนจะอยู่ตัวเดียวหรือยังไง จิบแล้วปั๊บ โอ้โหไม่ไหวครับเนี่ย เหมือนตกนรก <laughs> ตกนรกกันในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าอยู่จะถึงเที่ยงไม่ถึงนะครับไปดีกว่า ร้อนจัด ฤดูนี้มันเลี้ยงลูกครับปลาช่อนส่วนใหญ่จะเลี้ยงลูก โอ้ย ผลงานปลาครึ่งวันครับ4กลม ก็ จบแค่นั้นครับความรู้สึกก็เหมือนตกนรกครับหนีครับ <laughs> ไอช่อนนี่ใหญ่มากครับใหญ่กว่าชะโดเยอะเลย เป็นตัวคุมสวยๆครับ คลองลอกหลังสถานพินิจครับแต่ว่า ปลายังอยู่เยอะครับแต่มันเป็นลูกคอกหมดแล้วหลายคอกเลยที่เจอ กำลังออกลูกเล็กๆก็ ไม่รบกวนกันครับเพราะว่า ผมไม่รบกวนอยู่แล้ว อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อก่อนจะปิดคลิป ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ผลงานสวยงามอยู่พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม